สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ RyukA คนดีคนเดิมอีกแล้ว วันนี้ผมก็ มาอยู่ใน Forsaken อีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็คือ Pillar Chase เมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนนะฮะก็ถือว่าห่างหายกันไปนานเลยนะฮะในการลงคลิป เพราะฉะนั้นผมก็จะกลับมาลงคลิปแล้วฮะ หัวข้อของวันนี้นะคะคือการเล่น Roblox Map Forsaken ตอนนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Guest หนึ่งสามสามเจ็ด นะฮะผมตัวนี้นะฮะเป็นตัวสาย Sentinel หรือว่าตัวสายป้องกันเพื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะหรือป้องกันตัวเองก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนเล่นนะซึ่งถ้าผมไปเล่นผมก็น่าจะความรู้สึกเหมือนเชเลสกี้อะตีไม่โดน คือเพื่อนผมมันยังบอกเลยว่าถ้าว่ามึงเล่นเชเลสกี้แล้วมึงตีไม่โดนเนี่ยมึงไปเล่นอีเลียเถอะ กูบอกเลยว่าไม่ นะครับผม ฉะนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เจสันเว้ย คือจะบอกว่า ผมแม่งจูไม่ค่อยเก่งเลยว่ะแม่งจูยังไงก็ skill issue What the fuck ก็นึกว่าจะตีกูขอโทษครับไอวอลต้องไวเชิงต้องหนากระโดด เฮ้ย ยับ อุ้ย อันนี้เขาด่ากูแล้วครับ ว่าโง่ ไป อยู่เป็นหนึ่งดอกเนี่ยฮะการที่เล่นเป็นทีมที่ดีก็คือการ เนี่ยเออเนี่ยเราต้องช่วยเขาอะฮะนี่มันเป็นการช่วยที่ดีมากยกเว้นแต่ฆาตกรมันจะจองจองล้างจองแค้นแบบแค้นแขนแค้นแค้นแขนคนคนนั้นนะฮะแล้วก็ลากไม่หยุดอะไรประมาณนี้เฮ้ย ปักมันมันไปหาใครอะ มันล่าใครวะ โอ้โหเสียงดังขนาดนี้ โดน ไอ้ควายว่างแบบนี้นะครับเรามาทำอะไร เรามาปั่นไฟกันดีกว่านะครับ อืมโอเคถือว่าตานี้เรารอดนะฮะ เป็นเรื่องที่ดี โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะอันนี้คนที่เป็นก็คือครูคิดนั่นเองนะฮะเด็กเจ๋งนะฮะดูซิมันจะเจ๋งไหม ไม่มีแต่คนใกล้ตายเอาเนี่ยโดนโดนเด็กเจ๋งเล่นงานมาเหรอ เฮ้ย ดูสตาร์ทไปก่อนแล้วกันเพื่อน โอ้โอ้ย มาเล็งแต่ดูสก้าสวยดูสก้า โอ้โหดูดูดู มันตียังไงวะนะ อุ้ยไม่โดนอ่ะไม่ถึง เอาโหตายแล้ว เอาสู้ๆเว้ยเอาโหดๆเลยเกต มันเล็งเกตคนนั้นว่าไม่เล็งผมเลย กันก่อนกัน damage อือหือควยหมา โอ้โหดูเพื่อนกูยิง โอ้ มาฮะนี่จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับ ของเกสในวันนี้นะคือผมก็ แบบ เอาง่ายคือผมขี้เกียจนี่เป็นตาสุดท้ายแล้วเพราะว่า ผมก็ต้องไปหาทำอย่างอื่นบ้างนะก็คือ ก็เล่นเกมนั่นแหละ เอาละฮะเราจะใช้ skin นี้กันดีกว่านะฮะเราจะไม่ใช้ skin พี่โรดเราแล้ว มันทำไมมันเล็งพี่แชมป์เราวะ โยกไปหนึ่งดอก สวย โอ้ เป็นผมก็ร้องไห้นะ เล่นได้หนึ่งนาทีโดนลุมสกังต่อยกันแล้ว ไอ้ห่ามึง ฆาตกรร้องไห้เหี้ย อ๋อเจสันอีกแล้ว เฮ้ย ผมไม่โดนได้ไงอ่ะ นายช่วยด้วย ต้องอย่างนี้ดีเพื่อนไม่ตาประเด็นคือตานี้ไม่มีอีเลียสนะมันจะมีเมดคิดไหมอ่ะ เดี๋ยวพวก ไปเหี่ยวนะนะเฮ้ย มันทำลายเครื่องนี้ทิ้งอ่ะ ไม่นะผมไม่มีที่หิวแล้วมา เฮ้ย เล็งกูซะแล้วเออ โอ้โห hitbox พ่อมึงเถอะตีฮีบ้านพ่อกูแตกไปฆ่ากูซะ เซนที่ เซนที่เชิงหนา กูยังไม่ตายได้ไงวะไอ้ห่ามึง สวยสวยสวย โอ้กูยังไม่โห ไม่โดน ไม่โดนคือไง ไปยืนโง่ทำไมเปล่าโอ้ไปแล้วไอ้เหี้ย โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ตามที่เห็นนะฮะแม่งจีสันแม่งตีทะลุข้ามจักรวาลเย็ดเค โอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมไปละ จี จี Easy เกมกูเพิ่งโหลดไอ้เหี้ยแล้วทำไมมาฟิโอมันไม่ตีกูหรือมัน เอ เอฟ เค เอามามาไอสัตว์มันเห็นกูแล้ว แล้วกูเลือกตัวมาผิด
อยู่ไหน
กูเลือกตัวมาผิดเพื่อน <laughs> ตอนนี้
อยู่ไหนอะ
<laughs> เห็นยัง เห็นยังรู้เรื่องยัง เฮ้ยเน็ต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  เน็ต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 
ไปไป
โอ้เน็ตกูยิ่งกากอยู่ไอสัตว์บอกเลยกูฟัน
ขึ้นขึ้นบันไดเลย
ฟันไม่โดนอยู่แล้วแบบเน็ตกากกว่าเดิมอีก
มันมาแล้ว เออโดน
ไอ้เหี้ยไปไกลๆ ตูม
แล้วปึ้งโดนนะ
โอเคมันเป็นเล็งนูบแทนว่ะตอนนี้มันเล็งนูบแทน นูบแบบเสียใจอ่ะ
ดูเปโต เดี๋ยวกูจะฟันมันสามครั้ง
ยัมมี่เลยยัมมี่
ฟันโดนไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้แล้วเสือก เออเสกลูกน้องเข้าไป อ๋อ อ๋อแถบโดนเอ้าดีนะกู
ขึ้นมา
แถบโดนดีนะกูไม่โดนนี่แค่
ขึ้นมาบอกงัว
ขึ้นมาไหมกูฟันไม่ได้ว่ะ สวย
โดนสวย
ไปหนีนี่นี่
กูลงนี้เลย
มันอีกมันเอ็กมันเอ็ก
ลืมซื้อที่กินหรอ จันโดจันโดจันไร
มันเอ็กขาวจั๊ว เฮ้ยแม่งตามมาหากูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดูละ เรียบร้อยโดนไปหนึ่งหมัด easy
เว้ยเว้ย กูเอง
เฮ้ยโอ้โห กูลงมาข้างล่างแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันโดนกูได้ไงวะเฮ้ยฮัลโหลเอ้าเล็งเพื่อนกูอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย